ตำรวจไทยเป็นลูกหนี้ 2.09 แสนนาย ยอดหนี้สินรวมสูงถึง 2.7 แสนล้านบาท แบ่งเป็นหนี้ธนาคารต่างๆ 90,000 ล้านบาท และหนี้สหกรณ์ 1.8 แสนล้านบาท จากการวิเคราะห์ปัญหาเบื้องต้นพบว่าสหกรณ์ตำรวจอำนวยความสะดวกในการกู้มากเกินไป และไม่ได้วางระบบสัดส่วนของหนี้สิน ดอกเบี้ยและเงินเดือน ให้มีความพอดีกัน ตำรวจจำนวนมากจึงมีสภาพชีวิตติดหนี้ต้องผ่อนดอกเบี้ยและเงินต้นกันชั่วชีวิต แม้แต่เกษียณราชการแล้ว แทนที่จะหมดภาระกลับต้องส่งหนี้สหกรณ์กันต่อไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาก็เพิ่งเกิดเหตุตำรวจยศ10ตำรวจโทโรงพักปากช่องจังหวัดนครราชสีมาบุกปล้นร้านทองและยิงเจ้าของร้านทองบาดเจ็บสาหัสเมื่อถูกจับได้ก็สารภาพว่าทำไปเพราะปัญหาหนี้สินรุมเร้ากล่าวถึงเรื่องวงการสีกากีกับสหกรณ์ตำรวจถือว่าสหกรณ์เป็นแหล่งเงินกู้ของตำรวจชั้นผู้น้อยแต่สหกรณ์ก็เป็นแหล่งทำมาหากินของเหล่าบิ๊กตำรวจด้วยโดยตำรวจชั้นผู้ใหญ่ทั้งในและนอกราชการนิยมนำเงินมาลงทุนกับสหกรณ์พร้อมฟอกเงินที่ได้มาอย่างไม่ถูกต้องไปพร้อมกันวงจรก็คือนายตำรวจใช้ลูกน้องตำรวจชั้นผู้น้อยทั้งหลายไปเก็บสวยมาส่งตำรวจใหญ่ก็เอาเงินสวยเหล่านี้มาปล่อยกินดอกที่สหกรณ์ซึ่งคนที่มากู้และเสียดอกให้กับสหกรณ์ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนบรรดาลูกน้องที่เก็บสวยมานั่นเองพูดง่ายๆว่าเจ้านายเป็นเสือนอนกินสูบเลือดสูบเนื้อลูกน้องตัวเองผ่านระบบเงินกู้ของสหกรณ์แถมไม่ต้องเสียภาษีอีกต่างหากอย่างอดีตบิ๊กตำรวจนครบาลรายหนึ่งระดมเงินมาลงทุนกับสหกรณ์อย่างเป็นล่ำเป็นสันถึง40ล้านบาทได้ดอกปีหนึ่งปีหนึ่งสบายไปความอู้ฟู่ของสหกรณ์ส่งผลให้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดต่างๆที่มีสหกรณ์จะได้รับเงินปันผลจากตำแหน่งประธานสหกรณ์ปีละประมาณล้านบาทส่วนตัวกรรมการสหกรณ์คนอื่นก็ได้ลดหลั่นกันไป